คันนี้
มีหน้าจอ Android 9 นิ้ว
เปลี่ยนเนาะ
เปลี่ยนมาใหม่ให้ลูกค้าเลย
ก็คือว่ารุ่นนี้จากเดิมมาจากโรงงานเป็นวิทยุธรรมดามาดูกันเลย
แล้วก็สามารถที่เชื่อมต่อมาจอหลังได้ด้วย นี่
อ้าวเหรออ๋อนี่ไงครับมีจอหลังด้วยกี่นิ้ว
รู้ยัง
โอ้
12 นิ้วครับ
12 นิ้วนะครับจอหลังนะฮะแจ่มว่ะสุดยอดไปฟังเสียงดีกว่า
อันนี้เป็นรุ่น Active นะ
Active อ่ะ
โอ้โห ออปชั่นเยอะกว่า Ultimate อีกอะออปชั่นเยอะ
ดาว 819ครบในนี้เลย
สวัสดีครับ ผมเอกนะครับผม วันนี้จะมานำเสนอ mu-x เลย
ครับสวัสดีครับผมบี hilander นะครับวันนี้ก็เหมือนกันครับพามาชม mu-x นะพี่นะ
ใช่ mu-x เลยครับผม
วันนี้บอกได้เลยว่าโอ้โหคันนี้แม่งโหดจริง แต่งโหดมากครับเป็นรุ่นแล้วพี่
<laughs> ดำอะ เป็นรุ่น Active
Active นะตัวเริ่มต้นนะครับ
ตัวนี้เป็น Active เลย
สีบอล
สีบอล
คุมโทนด้วยดำ
ใช่
โหดุจริงดุมากนะเริ่มจากเปลี่ยนฝาโปร่งก่อนเลยครับ ฝาโปร่งเป็นของมอนซ่านะครับตัวนี้เป็นลาย2นะพี่เนาะลายเล็ก
ใช่ลาย2นะครับ
ก็โอ้โหงานเนี้ยบ
ทรง M ทรง M ลาย 2
ทรง M นะอ๋อเป็นทรง M นี่ว่ะตัวนี้นะ
นี่เขาเรียกทรง M ใช่
ทรง M แล้วก็เงา
ใช่
มาก vacuum ด้วยป่ะเนี่ยพี่ตัวนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่นะครับตัวนี้
ไม่ใช่ vacuum ใช่ไหม เงามากครับเงางานเขาดีอยู่แล้วเนาะมอนซ่าเนาะนะฮะ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วก็ นอกจากฝากระโปรงที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็จะมีตัวไปที่ตัวนี่เลยนี่ไฮไลท์ตรงนี้ครับไฟตัดหมอกนะฮะคือไฟตัดหมอกของเราเนี่ยบอกเลยว่าสี
ไฟตัดหมอก
ของไฟ
สวย
สวยมาก คือถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะครับไม่ได้กล่าวถึงแบรนด์อื่นนะเหมือนไฟรถเบนซ์เลยมันออกสีขาวอมเขียวๆนวลๆนะ
ใช่มันออกนวลๆออก
นวลๆเขียว
จะฟ้าก็ไม่ฟ้าจะเขียวก็ไม่นั่นนะครับ
ใช่ครับ ออกเขียวหัวออกเขียวอ่ะ
ใช่ครับ
สวยเริ่มใส่แว่นตาแล้วเอ้ยแต่มันสวยจริงสวยจริง
เป็น ไม่มันเป็นไอ้นี่ด้วยนะเป็น LED ด้วยตัวเนี้ย
LED เป็น LED ใช่ครับเป็น LED
ใส่ LED ให้เลยครับ
นะฮะเนี่ยครับสวย สวยมากเนาะ
ไปตอนที่ล้อแม็กดีกว่าพี่นี่เลย ล้อแม็กนะครับ เพื่อทำให้มันเข้ากับตัวรถ
นะฮะตัวนี้บอกก่อนว่าเน้นโทนดำนะพี่เนาะ
ใช่แล้วครับ
แล้วก็เน้นสายแบบดุนิดนึงดุโหดหน่อยฮะ
สายโหดเลยครับ
ก็เลยเลือกเป็นล้อใบพัด7ก้านนะครับงานเคลิสซิ่งนะครับตัวนี้นะฮะ ออฟล้อตัวนี้9 ครึ่งไหม
ใช่ครับผม
ตัวนี้9 ครึ่งเนาะ
ใช่
9 ครึ่งทั้ง4ล้อเลยนะครับแล้วก็รัดด้วยยางซูแม็กเบอร์
จัดทรง
265/60 นะฮะเป็นยางลายสปอร์ตนะฮะ ยางลายสปอร์ตเนี่ยครับเขาเรียกว่าเป็นลายนิโตะแหละนะฮะแล้วก็มีลวดลายของตัวยางนะครับที่หน้ายางเนี่ยสวย
อันนี้มันเป็นเบอร์18
นะ
2 6 5 60
18 25 60ตัวนี้ เราจัดทรงด้วยนะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เราทำไงพี่จัดทรง
อันนี้ด้านหน้าเราใส่สตัดปรับเกลียวนะครับผม
สตัดปรับเกลียว
แล้วก็ด้านหลังเราเปลี่ยนเป็นสปริงโหลดเลยครับผมของ Profender นะครับ
ครับ ก็คือข้างหน้าเนี่ยใช้เหมือนรถกระบะนะ
ใช่เหมือนรถกระบะเลยใช้สตัดปรับเกลียวนะครับ
ส ตัดปรับเกลียวปรับขึ้นลงได้2 นิ้ว3 นิ้ว
ใช่ถูกต้องครับ
ได้นะฮะ ลูกค้า
อันนี้ก็หน้าหนึ่งหลังสอง
หน้าหนึ่ง
ใช่ครับ
โหลดหน้า1 นิ้วนะครับเอาทรง
เอาทรงครับผม
กำลังดีถ้าปล่อยเดิมๆมันสูงเกินไป
ไม่งั้นเดี๋ยวตรงนี้มันจะเป็น มันสูงโล่งแล้วก็ทำให้ลมเข้าเวลาขับแล้วมันจะไม่ค่อยนั่นครับจะไม่นิ่ง
โล่ง มันจะโป่ง ลมเข้า เวลาขับแล้ว มันโต้ลมนะ
โค้งครับ
โครงหน่อยโครงหน่อย
ใช่
นะ
นี่แล้วก็มาดูอันนี้เลย
กระจกมองข้างจากเดิม
เป็นสีดำ
เป็นสีดำ เปลี่ยนเป็นคาร์บอน
ใช่
วิธีการทำไงพี่
อันนี้เขาเป็นเอาทั้งกระจกนะครับไปไอ้นี่เลยเคลือบเลยหุ้มคาร์บอน
หลับ เอาเคลือบเหรอโอ้หุ้มคาร์บอนเลยใช่ไหม
ใช่หุ้มคาร์บอนเลยผ่านน้ำอ่ะที่เขาทำแบบผ่านน้ำมา
เนี่ยครับงานเนียนสวยเนาะแล้วก็
แรปสติ๊กเกอร์หลังคาทั้งคันเลยครับผม
หลังคา นะครับ คาน หน้าคานต่อหน้านะ
คันหน้า ใช่
และ
เป็นดำเงาดำเงา
เป็น ดำเงาดำเงานะดำเงานะโอเคเนี่ยฮะสวยก็บอกว่าเน้นดุเน้นดุนะฮะเน้นดุ ส่วนพวก
บันไดนี้มากับตัวรถอยู่แล้วสีดำ
บันไดนี่ก็มากับตัวรถเหมือนเดิมเป็นสีดำเนาะเนี่ยฮะ
สีดำ ทำให้มันดูเป็นสองโทนแล้วก็ดุ
นี่ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่เลยพี่
1,109,000
1,109,000แต่ดูแบบโอ้โหแต่งเต็มแบบเหมือนลดราคา1.8 ล้าน 1.9 ล้านเลย
ใช้เงินดาว 89,000ได้แบบนี้เลย
เฮ้ยนะ89,000ด้วย โอ้โห
ผ่อนเดือนละ16,000 กว่าบาท
ก็คือได้
84 งวดเนี่ยจัดให้แบบนี้เลยพร้อมฝาคาร์บอนให้เรียบร้อยนี่ครับ
ฝาพร้อมไหม ล้อแม็กพร้อม
พร้อมเลยจัดส่งให้เรียบร้อยเลย
โอ้โห สุดๆแล้วรถ
89,000
89,000ผ่อนเดือนเท่าไหร่พี่
16,000 กว่าบาท
16,000ฮะผ่อนถูกด้วย
16,385 บาท
เอาดิเอาดิโอ้โหสวยขนาดนี้จบนะฮะคือ
เดี๋ยวไปดูมีอีกมีเยอะ
บอกเลยว่าจริงๆแล้วผมสายกระบะนะ พอเห็นคันนี้แล้วโอ้โห
ใช่
ดูเมื่อกี้พี่เอกถอยรถมาโอ้โหมันดูดุมากครับดูดุจริงไปต่อที่ล้อหลังดีกว่าไม่เป็นการเสียเวลา
มาดูข้างหลัง
ไม่ได้อวยนะสวยจริงคันนี้นะคือโหดเลยแหละ เมื่อกี้บอกดุตอนนี้มาโหดอีกแล้วกูเอาไงดีวะ <laughs> ทั้งโหดทั้งดุนะโอเคคันนี้บอกจริงครับว่าสวยผมไม่ได้อวยเลยจริงๆนะอ่ะล้อหลังก็สเปคล้อเนี่ยเท่ากับล้อหน้านะพี่เนาะ
เหมือนกันเลยเหมือนกันใช่
9 นิ้วครึ่งนะสเปคยางก็เหมือนเดิมเบอร์ยางก็265/60 นะ
ใช่ ใช่ 18
ลายก็เป็นลายเดิมนะฮะก็คือสามารถที่จะสลับล้อหน้าล้อหลังสลับเปลี่ยนกันได้นะฮะ
ถูกต้องครับแล้วก็
อายุการใช้งานผมบอกก่อนยางถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นของซูแม็กนะฮะคือคุณภาพการใช้งานเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือหลักๆแล้วเนี่ยถ้าเทียบจากที่มาจากโรงงานก็อยู่ประมาณสัก 40,000 50,000 โลนะมันก็แล้วแต่อายุการใช้งานแล้วก็ สภาวะถนนที่ลูกค้าใช้ขับด้วยนะครับ
ก็ขึ้นอยู่ประมาณคร่าวๆง่ายๆนะครับก็คือ2 ปี 50,000 โลนะครับก็ควรที่จะได้เวลาที่จะเปลี่ยนแล้วนะครับ
ครับเพราะว่ายางตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะใช้แบรนด์ไหน หรือเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นแท้ๆนะครับที่เป็นแบรนด์ดั้งเดิมหรือว่าเป็นแบรนด์อย่างเงี้ยนี่เขาเรียกแบรนด์จีนนะแต่ว่าคุณภาพการผลิตเนี่ยมันเท่ากันมันแตกต่างที่ ยี่ห้อนะยี่ห้อซูแม็กก็เป็นถ้าพูดง่ายคือเจ้าของก็เป็นแบรนด์ไทยนี่แหละนะครับแต่ว่าคุณภาพเนี่ย ก็ระดับเทียบเท่ากับแบรนด์หลักๆหรือว่าแบรนด์ดังๆเลยนะเพราะว่าไอ้ยางตัวนี้เนี่ยยี่ห้อตัวนี้เนี่ยผมก็ใช้มาน่าจะตกประมาณ 3-4 พันเส้นแล้วนะก็ยังไม่เคยมีปัญหาเรื่อง ระเบิด
บวมระเบิดไม่มีครับ
บวมเลยนะถึงกล้ายอมรับไงยางตัวนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นยางจีนนะครับผมกล้าบอกเลยคือยางจีนแต่มีคุณภาพ
ใช่
นะฮะอ่ะพี่เอกต่อเลยครับจัดทรงคราวนี้
ก็จริงๆแล้วนะครับตัวนี้ด้านหลังเนี้ยเราก็เปลี่ยนเป็นสปริงโหลดให้นะครับผมของ Profender นะครับผม
โคเวนเดอร์
หน้าเอาลง2นิ้วเพื่อให้มันดูรับกับ ยางแล้วก็ซุ้มล้อนะครับเพื่อเวลาขับแล้วมันจะได้ไม่โคลงนะครับเวลาลมมันเข้าไปถ้าสูงๆครับลมมันเข้านะครับแล้วมันจะทำให้รถโคลงๆได้นะครับ
สมล้อ ครับ ใช่เท่ากับหน้าหนึ่งหลังสอง
ใช่ครับผม
ตูดไม่โด่ง
ไม่โด่งครับ
กดลงมากำลังสวย
ใช่กำลังพอดีเลยครับ
อย่างนี้นี่เขาเรียกว่าโอ้โหถ้าเข้าโค้งนี่สาดมันเลยนะเนี่ย
ใช่หน้ายางกว้างกว่าเดิมด้วย
ไม่มีแพลบนะ ในยางก็ยางก็เดิมหนึบเลยอะถ้าเข้าโค้งนะถ้าทรงประมาณเนี้ย
ใช่
แล้ว Profender ด้วยของเขาแม่งแน่นอนอยู่แล้ว
เดี๋ยวรอบหน้า เราจะมี ใส่กล่องคันเร่งเพิ่มให้ลูกค้า
มีใส่กล่องให้ลูกค้าด้วยโอ้โหต้องบอกเลยเรื่องความแรงนี่พี่เอกเขาชำนาญครับ
เดี๋ยวใส่กล่องให้เลยครับ
<laughs> เรื่องความแรงนะฮะ
ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังนะครับก็จะมีตัวกันรอยท้ายให้ด้วยนะครับผมนี่
นี่ไม่ต้องเพิ่มเติม
ไม่ต้องเพิ่มเลยอยู่ในโปรโมชั่นเลยครับผม
ในโปร 89,000
ให้พร้อมเลยนี่แล้วก็สปอยเลอร์ wrap ดำให้ด้วยครบหมดเลย
ปกติแล้วสีนี้เป็นสีบอลวะ บอลหรือดำวะ
เป็นสีเดียวตัวรถนะครับผม
สีแดงตัวรถนะครับสีบอล
ใช่สีบอล
นะ เฮ้ยเมื่อกี้ลืมบอกฟิล์มว่ะพี่ฟิล์มแม่งของอะไรวะ
อ๋อ ฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์มลามิน่าฟิล์มดำลามิน่า
ลามิน่า
60% รอบคันนะครับ
60% รอบคันโอ้โห
ใช่
ดูจากภายนอกนี้แบบว่ามืดตึ๊บเลยนะแต่เข้าไปดูภายในนี่มองสว่างเคลียร์สายตา
ใช่ครับผม สว่างครับ ใช่ ใช่ชัดเจนครับ
นะฮะ ขอชมอีกอย่างหนึ่ง mu-x เรานะฮะไฟท้ายโคตรหล่อนะฮะ
นี่
สปอร์ตแม่งเท่ากับไฟท้ายพวกรถสปอร์ตลัมโบกินี่เลยซุปเปอร์คาร์
เป็น
นะฮะสวยจริง นะฮะเป็น LED เป็นเส้นเลยครับ3เส้นเนี่ยนะฮะแล้วก็
อืม โคมจะออกลมดำนิดๆนะ
โคมออกลมดำให้ด้วยนะคือเรียกว่าไม่ต้องไปตกแต่งเพิ่มเติมเลย่
ใช
นะแบบนี้จบเลย
อืม
เสียดายอย่างเดียวถ้าวิ่งได้แม่งโคตรแจ๋วอ่ะ <laughs> นะถ้าเป็นไฟวิ่งได้นะ
เดี๋ยวต้องจัดไฟวิ่งแล้ว
จัดไฟวิ่งนะจริงๆแล้วคันนี้เนี่ยคือแม่หมดงบซะก่อนนะจริงๆแล้วใส่คาดเอวอะ
หมดงบ ถ้ามี ถูกต้องคาดเอวอีกชิ้นหนึ่งนะสวยเลยจบเลย
หล่อเลยอ่ะ คาดเอวอ่ะนะฮะทีนี้ไปดูซีกนู้นบ้างซีกนู้นมีอะไรเพิ่มเติมไหมพี่เอก
ใช่ เดี๋ยวเรามาดูข้างในดีกว่าเดี๋ยวมาชมภายใน
อ่ะไปดูเลยดีกว่าครับ
นะครับ โอ้โห นี่ เราไปชมภายในกันแล้วตอนนี้นะครับ
ระบบ entertainment มาดูเลยครับเป็นไงบ้างครับพี่เอกคันนี้
นี่หน้าจอ Android 9 นิ้ว
เปลี่ยนเนาะ
เปลี่ยนมาใหม่ให้ลูกค้าเลย
ก็คือว่ารุ่นนี้จากเดิมมาจากโรงงานเป็นวิทยุธรรมดา
ใช่ครับ
นะ จอ9 นิ้ว
9 นิ้วครับผม
สามารถที่จะเชื่อมต่อ โทรศัพท์ได้
ใช่ ผ่านบลูทูธ
อันนี้นี่ครับเรา
นะครับ Hotspot เชื่อมต่อได้เลยนะครับ
hotspot
ดูหนังฟังเพลงได้สบายเลยนะครับ
ไม่ว่าเราจะขับรถหรือว่าจอดรถเราก็ดูได้ปกติภาพเคลื่อนไหวเล่นทำเล่นได้ปกติเนาะ
ใช่ครับ ใช่ ได้ปกติแล้วก็สามารถที่เชื่อมต่อมาจอหลังได้ด้วยนี่นี่
มาดูกันเลย อ๋อเหรออ๋อนี่ไงครับมีจอหลังด้วย
นี่เป็นไง
จอหลังกี่นิ้วพี่12
หูยัง
กี่นิ้ว
หูยัง
โอ้
12 นิ้วครับ
12 นิ้วนะครับจอหลังนะฮะ สัมผัสได้ไหมพี่ ไม่เกี่ยว
ควบคุมจากด้านหน้าเลยใช่
ควบคุมจากด้านหน้าอย่างเดียวอ๋อ แล้วก็มีรีโมทให้อยู่แล้วนี่
ใช่ รีโมทปรับ
นี่ฮะ
สี ปรับไฟ เปิดปิดด้วยรีโมทก็ได้
รีโมทปรับได้นะครับโอ้โห
ใช่ครับผม
เดินทางไกลสบายเลย
เนี่ยครับ รถอเนกประสงค์คันนี้
นะ
อเนกประสงค์จริงๆครับ
แจ่มว่ะสุดยอดไปฟังเสียงดีกว่า
อันนี้เป็นรุ่น Active นะ
Active อ่ะ
โอ้โห ออปชั่นเยอะกว่า Ultimate อีกอ่ะ
89,000นะ
ถูก ออปชั่นเยอะ
ดาว 89,000ครบอย่างนี้เลย
ตัวท็อปไม่มีนะครับ
ได้มี
ไม่มีครับ จอกลางก็ไม่มีครับ
ใช่ เนี่ยผมจะเปิดเสียงอย่างเดียวเลย
นี่
อ่ะ ใจร้อนนะครับอยากฟังเสียง
นี่ ฝากฟังเสียงนี่เลยเนี่ยมา มีนี่
เปิดได้
ชุด
อ๋อมีนี่มาให้มันติดฟังก์ชัน
multifunction ให้เรียบร้อย นี่
โอ้จุดได้อยู่ได้อยู่
นี่เลย
เอาใหม่เอาใหม่
เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เขาเลิกบ่ได้
เพลงกำลังดัง
ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิ
เดี๋ยวเรามาดูต่อครับเรามาดูกันต่อ
ฟังแล้วผมแม่งเคลิ้มเลย
โอ้โห นี่เพิ่มจุดชาร์จโทรศัพท์นะครับเป็น USB ให้ด้วย
อ๋อ ตัวนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ ชาร์จได้อีก2เครื่องนะครับผม
สองเครื่อง ไม่ต้องแย่งกัน
ใช่
อื
ถ้าในรุ่นตัวท็อปมันจะมีอยู่ด้านหลัง
ม
แต่รุ่นนี้ไม่มี เราก็จัดให้มันเต็มให้ครบไปเลย
อืม อืมอืมอืม
นะครับ ในรุ่น Ultimate มีตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะไม่มีเหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็ตัวนี้เราเพิ่มให้เลยนะครับ
ครับแล้ว
เป็นที่ชาร์จโทรศัพท์แบบ USB นะครับ พอชาร์จเต็มปุ๊บนะครับ มันก็จะเปลี่ยนสีไฟให้
เป็นสีอะไร
ถูกต้องครับ ก็เป็นสีเขียว
อันนี้เป็นสีฟ้า
ใช่ ถ้าแบตเต็มเป็นสีเขียว
ถ้าเต็มเป็นสีเขียว อื
นี่เลย
ม ดีเหมือนกัน
เห็นไหมรู้เลยนะครับ
อืม อืม
ความสะดวกสบาย แล้วก็เบาะหนัง
บอลไม่เปลี่ยนให้ลูกค้าเนาะ
ใช่ครับ ในแคมเปญเราหมดเลยนะครับ เบาะหนังแท้นะครับ ด้านหน้าสัมผัสนี่เป็นหนังแท้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ส่วนที่ด้านหลังนะครับ จะเป็น กึ่งสังเคราะห์
กึ่งสังเคราะห์
ใช่ ซึ่งเราจัดให้ลูกค้าแบบเต็มๆเลยนะครับ พูดง่ายๆว่าดาว 89,000 ผ่อน 16,500 กว่าบาทนี้นะครับ ก็จะได้ หนึ่งเลย ฝากระโปรงมอนซ่า
มันซ่า
Wrap หลังคาดำ
ในราคาดำ
ไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED
ครับ
พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผมแล้วก็
จอ9 นิ้ว
จอ Android 9 นิ้ว จอกลาง
จอกลาง
นะครับ
12 นิ้วเบาะหนัง
เบาะหนังเพิ่มจุดชาร์จโทรศัพท์
เพิ่มจุดชาร์จโทรศัพท์2 จุด
ใช่ แล้วก็ กันรอยด้านท้าย
เมื่อกี้เราแม็กไปยังเราแม็กไปแล้วเนาะ
ล้อแม็กด้วยขอบ 18 265 60 พร้อมจัดทรงใส่สตัดปรับเกลียว
2
แล้วก็เปลี่ยนสปริงหลังให้เป็นแบบของ Profender นี่ให้แบบจุใจเลย
89,000
89,000 ผ่อน 16,000
ทำไมมันคุ้มอย่างนี้วะเนี่ย
มาเลย
โอ้
ประกิตมอเตอร์บ้านโป่ง
นะ สุดๆเลย
เท่านั้น
นะก็ขอฝากตัวนี้ไปด้วยนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับ 89,000ผ่อนเดือนละ 16,000
ใช่ครับ 6,000 กว่าบาท
ผ่อนเดือนละ 16,000 กว่าบาท
นะครับ
87 ปี
เอ้ย 84 งวดพี่โอ้โห 7 ปี
84 งวด 7 ปี 7 ปี 7 ปี84 งวด7 ปี
โอ้
นะ คุ้มค่าเนาะ
อีหยังวะ
โอเคนะครับก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะฮะ
โอ้ ได้ครับ
ถ้าสนใจก็สามารถที่จะ add ไลน์เข้ามาสอบถามผมกับพี่เอกได้นะครับที่
ใช่ครับผม
อีซูซุประกิตมอเตอร์บ้านโป่งนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะนำคลิปวิดีโอของ mu-x ที่เราได้จัดแต่งให้ลูกค้าแบบเต็มๆ สวยๆ นะครับ มาฝากคุณลูกค้าอีกในรอบหน้า
ได้
นะครับ ในแนวทางในการแต่งรถของ
เออแจ่ม
mu-x เลย
ครับ
เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีตัวรอบหน้า 4x4 สีแดง
ไอ้ยะแต่งแบบไหนเนี่ย
ตัวนี้ ลูกค้าสั่งมาแล้วกำลั
แบบนี้ป่ะ อ๋อสั่งมาแล้วอ๋อ
งตัดสินใจว่าจะเอาแต่งเยอะขนาดไหน นะครับ อันนั้นเป็นตัว 4x4 ปี 2022 นี่
โอเค
นะครับ
วันนี้
แล้วก็มีเท่านี้มาฝากนะครับ
มีเท่านี้เนาะก็เดี๋ยวให้น้องซาร่าเขาพา ชมรอบคันดีกว่านะครับแต่ละจุดแต่ละจุดเนาะนะฮะ
ใช่ ใช่แล้วเดี๋ยวถ้ารอบหน้ามีใส่กล่องคันเร่ง เดี๋ยวเราจะเอามาให้ลูกค้าดูอีกรอบหนึ่งนะครับ
โอเควันนี้ผมกับพี่เอกลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ได้เลย ครับผมสวัสดีครับ